สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel วันนี้ดิฉันอาจารย์นันเป็นพิธีกร และได้เรียนเชิญอาจารย์ปัญญณัฐหรือท่านมีฉายาว่ามาดามนัทนะคะ ที่เรื่องชื่อลือชาในหลากหลายวิชาเลยมานะคะโปรโมทวิชาที่ท่านจะเริ่มสอน สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์จะมีการเปิดคอร์สใช้ชื่อว่าอะไรนะคะ
มหัศจรรย์โดมิโนค่ะ
มหัศจรรย์โดมิโนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อได้ยินว่าอาจารย์มีการทำตำรา
ใช่ค่ะทำตำราออกมาสองเล่มเล่มแรกคือเล่มพื้นฐาน
นะคะ ค่ะ
เล่มที่สองเป็น advance นะคะ
เป็น advance นะคะซึ่งวิชานี้อาจารย์ได้มีสอนไปบ้างหรือยังคะ
ค่ะ สอนรุ่นแรกจบไปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะรับรุ่นที่สองค่ะ
ค่ะ ค่ะ รุ่นแรกนี่คือเรียบร้อย
เรียบร้อยหมดแล้วทั้ง
ทำการทำงานได้แล้วนะคะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จกันไปแล้วนะคะ
ค่ะเดิมก่อนหน้านี้อาจารย์ก็มีสอนวิชาลูกเต๋าพยากรณ์ใช่ไหม
ลูกเต๋าออราเคิล
อ๋อลูกเต๋า oracle แล้วลูกเต๋า oracle ยังมีการจะสอนอีกไหมคะ
ลูกเต๋าออราเคิลนี่เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เพราะว่ามีคนจะลงเรียนอยู่แล้วเลื่อน
เห็นว่าคนสนใจอยู่ใช่คนสนใจนะคะ
ค่ะขยับมาจากว่าธันวาจะขยับไปมกราเนี่ยจะเริ่มสอน
ค่ะอันนี้คือคอร์สนี้ก็คือเราจะเริ่มสอนมหัศจรรย์โดมิโน
มหัศจรรย์โดมิโน
มันคืออะไรโดมิโนมันคืออะไร
ก็ มันก็เหมือน คือต้องบอกก่อนว่าจุดประกายของการที่เราเห็นโดมิโนแล้วเราอยากที่จะเห็นมันมีแต้มต่างๆ
ค่ะ
มันเหมือนเป็นตัวเลข
ค่ะ
เราก็ลองคิดว่าในตัวเลขต่างๆเนี่ยเราน่าจะเอาหลายๆศาสตร์ใส่ลงไปในนั้น แล้วเอามาลองพยากรณ์ดู
ค่ะ
พอเอามาลองพยากรณ์แล้วมันเจาะได้ลึกแล้วมันก็แม่นด้วยนะคะ
อ่าค่ะ
ซึ่งโดมิโนเนี่ยมันจะถ้าสั่งทำมันก็จะเป็นไม้แบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีเตรียมมานะคะ มีเตรียม
จะเป็นไม้แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้นะคะ
ค่ะ จะเป็นกล่องค่ะ
เป็นกล่องเป็นเป็นเป็น
เป็นกล่อง
เอ่อ ถ้าใครมาเรียนเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์นะคะที่
ค่ะถ้าอันนี้ต้องสั่ง
ที่ ที่ต้องการ เอ่อ พิเศษ
ค่ะ
พิเศษคือจะมีการสลักชื่อใช่ไหมอาจารย์
ใช่สลักฉายา
สลักชื่อ
ตอนนี้รุ่นใหม่จะบอกก่อนนะคะ ว่ารุ่นใหม่ดิถ้าในในในตัวโดมิโนเนี่ยจะเป็นฉายาของมาดามนัทเป็นลิขสิทธิ์มาดามนัทเลยนะคะแต่ที่หน้ากล่องขออภัยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ที่หน้ากล่องนี่แหละจะเป็นฉายาของแต่ละบุคคล แล้วก็โลโก้ใครต้องการโลโก้แบบไหนก็จะได้แบบนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าใส่กล่องเรียบร้อยเลยนะคะ สามารถที่จะพกออกงานได้นะคะไม่ต้องกลัวหายนะคะ
พกออกงานได้ค่ะ
อ๋อ มันจะเป็นตัว
เหมือนโดมิโนของเล่นนี่แหละค่ะแต่ว่าถ้าเราจะทำให้มันดูดูดีเราก็จะสั่งแบบเป็นไม้นะคะ
นะคะ อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าใครจะใช้โดมิโนของเล่นก็ได้ แต่เวลาการพยากรณ์แล้วถ้าอยากจะเน้นว่าสั่งทำจะดูว่า น่าเชื่อถือมากกว่าแต่ถ้าการพยากรณ์แล้วมันก็ออกมาเหมือนกันแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ
คืออันเนี้ยอุปกรณ์เนี่ยอาจารย์ไม่ได้บังคับว่าจะต้องมาซื้อทางเราใช่ไหมคะ
ไม่ได้บังคับ ใช่ค่ะ
ซึ่งทางผู้เรียนสามารถที่จะซื้อโดมิโนที่เป็นเด็กเล่นหรือตามตลาดได้นะคะหรือต้องการที่จะอยู่กับวงการนี้แล้วให้มันขลังก็คือมาสั่งทางอาจารย์
ได้ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือต่างหากจากเรื่องค่าเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องสั่งต่างหาก
อันนี้คือตก ตกชุดละ
ชุดละ พันเจ็ดร้อย นะคะแต่มันจะมีอีกอันนึงที่จะเสนอในตอนนี้ก็คือว่าสำหรับใครที่โรงเรียนตอนนี้แล้วสั่งทำไม่ทันแน่นอน
นะคะ
เพราะว่าการสั่งทำเกือบเดือนนะ
ค่ะ
กว่าเขาจะเสร็จเพราะมันเป็นงานฝีมือ
ค่ะ
ตอนนี้มาดามจะมีขายอยู่ที่สมาคมนี้เลยนะคะก็คือ
เออค่ะ
หนังสือพร้อมตัวโดมิโนเลย ชุดหนึ่งเนี่ยพร้อมหนังสือ เก้าร้อย บาท
ค่ะค่ะ
นะคะ แต่กล่องใส่สวยมาก เพราะกล่องนี้สั่งทำนะคะ
ค่ะ งั้นเราก็ขายตรงชุดที่เราวางขายที่สมาคมนะคะเท่ากับว่าถ้าคนมาโรงเรียนแล้วต้องการ
ใช่ใช่ค่ะ ที่จะ
ตำราพร้อมนั้นพร้อมอุปกรณ์เนี่ยก็คือทั้งชุดเนี่ย
ค่ะซื้อที่สมาคมได้เลยค่ะเก้าร้อยเองค่ะ
เก้าร้อยบาทเองนะคะตรงนี้หรือว่าถ้าหากท่านอยากจะจัดซื้อเองหรือมีอยู่แล้วอันนี้มันไม่บังคับนะคะซึ่ง
ไม่บังคับค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์พูดว่ามันใช้ทั้งตัวดวงดาวตัวซึ่งตรงเนี้ยนันมองแล้วมันก็เออมันมันมันคือคือ
มันมีตามแต้ม แต้มตัวเลขต่างๆ
อ๋อมันเป็นแต้มมันเป็นแต้มนะคะเป็นแต้ม
แต้มตัวเลขต่างๆเนี่ยมันจะมีทั้งซ้ายและขวาเนี่ยที่ตัวเลขไม่เหมือนกันหรืออาจจะเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็จะต้องใส่ได้ทั้งดาวและไพ่แล้วก็ทั้งทักษะอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ใส่แค่เพียงดาวอย่างเดียวหรือไพ่อย่างเดียว
ค่ะ
บวกกับเซนส์ของมาดามที่มาบอกด้วยว่าควรที่จะต้องใส่อะไรลงไปในนี้ด้วย เพราะฉะนั้นบางคนยังบอกว่าอ้าวเซนส์สอนกันได้หรือไม่ได้เซนส์ เซนส์ไม่ได้สอนไม่ได้ แต่เซนส์แนะนำว่าต้องมีอันนี้ใส่ลงไปในนี้ด้วย
อ๋อค่ะค่ะถ้าก็มันเป็นแต้มเป็นแต้มที่เด็กเขาเล่นกันอย่างนี้นะคะแต่ตัวอาจารย์แต้มเอาแต้มมาแปลงเป็นดวงดาวมีการใช้ทักษะ
นะคะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการใช้คู่ดาว
คู่ดาวใช้ทักษะใช้คู่ดาว
นะคะ แล้วก็ใช้
นะคะ ใช้ไพ่
ใช้ไพ่อ๋อมีไพ่ด้วยนะคะ
มีไพ่อยู่ในนั้นด้วยค่ะ
มีไพ่แล้วถ้าเกิดคนไม่เป็นไพ่
ถ้าเกิดคนไม่เป็นไพ่ถนัดดาวก็ใช้ดาวอย่างเดียวได้แต่ถ้าระหว่างที่สอนเนี่ยเราจะเน้นด้วยทั้งไพ่และก็ทั้งดาวให้รู้ด้วยนะคะ
อืมอยู่ที่ว่าเราจะ ค่ะ
แล้วเราถึงจะเริ่มสอนวิธีพยากรณ์
ค่ะ
การพยากรณ์เนี่ยมาดามเพิ่งจะมาประยุกต์ได้เมื่อตอนสอนรุ่นที่หนึ่งแล้วถึงต้องสอน advance เพราะว่าตอนแรกเลยมาดามจะใช้หยิบเจ็ดชิ้นแล้วดูพื้นดวง แต่ตอนนี้ลูกศิษย์ถามว่าดูแบบว่าจักรราศีได้ไหม
ค่ะ
ตอนนี้มาดามใช้เปิดดูโดมิโนแบบจักรราศีนะคะ
ค่ะ
โดยจับ สิบสอง ชิ้นแล้วเชื่อมโยงทั้ง สิบสอง ชิ้นอ่านเรื่องราวต่างๆได้หมดนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็แม่นด้วยค่ะ
ค่ะถ้ากับว่าเราแปลงจากการสอนที่ผ่านมามาเพิ่มทักษะมากขึ้น
ใช่ค่ะ
โดยใช้สิบสองราศีนะคะเรียกว่าจักรราศีในการทาย
ใช่ค่ะ จักรราศีค่ะ
ซึ่งในสิบสองราศีก็บอกเรื่องราวต่างๆมีตัวโดมิโนเข้าไปประกบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวบิโน
ประกบ
ตัวโดมิโนจะวางในตำแหน่งต่างๆ จักรราศีในนี้ มาดามประยุกต์มาจากการดูจักรราศีของไพ่ยิปซี
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งต่างๆของไพ่ยิปซี เมื่อโดมิโนแต่ละชิ้นลงไป เราจะอ่านตามดาวในนั้น
ค่ะ
อ่านตามไพ่ในนั้น
ค่ะ
นะคะ ที่เขาจะเน้นบอกว่าตอนนี้การเงินเป็นยังไง การงานเป็นยังไง คู่ครองเป็นยังไง หรือว่ามีศัตรูไหม มีอุบัติเหตุไหมหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิต
ค่ะ
หรือว่า เอ่อสุขภาพนะคะสุขภาพจะมีอะไรเจ็บป่วย
ค่ะ
หรือจะมีคดีความอะไรเกิดขึ้นไหมโดมิโนบอกได้หมดค่ะ
ค่ะ ทำให้เราเจาะลึกขึ้นเมื่อเราใช้สิบสองครบเลยนะคะนะนะคะค่ะอาจารย์มีเอ่อโปรแกรมในการเปิดวันที่อาทิตย์ที่
เจาะลึกขึ้น ใช่ค่ะ อาทิตย์ที่ สิบ มกราค่ะสองห้าหกสี่นี้ค่ะ
มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
ค่ะ
เวลาสอนคือหกสัปดาห์
ค่ะ สอนใช้เวลาสอน หก สัปดาห์ก็สามสิบ
หกสัปดาห์
ชั่วโมงนะคะเริ่มเรียนกันตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ
ค่ะตั้งอ่านะคะตั้งแต่หกสัปดาห์นะคะค่ะ
หกสัปดาห์ค่ะ
ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาทางสมาคมนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะเอ่ออยากสอบถามมาดามเบอร์โทรอะไรคะอาจารย์
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกเจ็ดสามหกศูนย์สี่สี่ศูนย์ค่ะ เบอร์โทรตัวเองลืม
ค่ะ ลืมใช่ใช่ค่ะหรือว่าจะโทรมาทางสมาคมก็ได้นะคะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะคะ
ค่ะ
อาจารย์คะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาแล้วเนี่ยในนั้นลองจับดูสินะคะไม่ทดลองไม่ได้นะคะทดลองหน่อยทดลองหน่อยนะคะ
ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เมื่อกี้ข้างล่างก็ลองไปแล้ว
เอ๊ะถามอะไรดีวะ <laughs> นะเห็นว่าโควิดกำลังจะมาจะมาเนี่ยในพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเอกังวลใจจังเลย
อ่า ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
ยอดรายได้ของทางสาขาบางขุนนนท์เราเนี้ยนะคะในสองห้าหกสี่นะคะจะได้ยอดเท่ากับพศสองห้าหกสามไหม
ลองจับไปสามชิ้นค่ะ
นะคะต้องการกี่ก้อนคะ
สามค่ะ
สามก้อนนะคะหนึ่งไม่บังคับมือซ้ายมือขวาใช่ไหมคะ
ไม่บังคับค่ะ
ค่ะหยิบขึ้นมาสามชิ้นแล้วนะคะค่ะ
สามชิ้นนะคะ ชิ้นแรก เดี๋ยวขอเปิด ชิ้นแรกได้สามแปดนะคะ
ค่ะ
สามแปด ชิ้นที่สองได้หกสอง
ค่ะ
ชิ้นที่สามได้หนึ่งเก้า
ค่ะ
นะคะ บอกถึงว่าในช่วงแรกเนี่ยมีปัญหาแน่นอนกับรายได้ที่จะเข้ามานะคะ
ค่ะ
ในช่วงต้นปีเนี่ยอาจที่จะต้องเจอปัญหาเพราะว่าโควิดมา ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แต่ว่าปลายปีได้นะสำเร็จนะคะ
อ๋อตอนปลายปี
มันตอนช่วงต้นปีเริ่มแย่ แต่ว่ากลางปีเริ่มที่จะโอเค เริ่มที่จะกลับมาเป็นปกติแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วจากปกติตอนช่วงกลางปีแล้วจนถึงปลายปีเนี่ย ผลปรากฏว่ารายได้อาจจะดีกว่าปีหกสามด้วยซ้ำไปค่ะ
อืม อืมคือไปเดียวช่วงจากกลางปีไปต่อปลายปีนะคะช่วงนั้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ในช่วงที่สี่เดือนแรก
ค่ะ
สี่เดือนแรกอาจที่จะหืดขึ้นคอสักนิดนึง
ค่ะค่ะ
จากการที่คนอาจจะกลัวแล้วไม่กล้ามาเรียนเขาจะกลัวว่าแออัดเกินไปไหม
ค่ะ
หรือว่าอาจจะมีการที่เขาจะประกาศอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่า
ค่ะ
มันก็จะทำให้อาจารย์นั่นแหละจะรู้สึกกังวลใจ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ พอกลางปีไปแล้วหลังเมษาไปแล้ว มันจะเริ่มดียาวไปถึงปลายปีเลยค่ะ
ค่ะอันนี้มาต่ออีกเรื่องหนึ่งอาจารย์
ได้ค่ะ
วันโปรแกรมพวกเราเนี่ยจะมีไปเที่ยว
เพิ่งถามเมื่อกี้ข้างล่าง
ตกลงแล้วเนี่ยมันจะได้ไปหรือเปล่านะคะ มีโปรแกรมจะไปทางใต้ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มกราคมนี้
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ้าวเหรอ เอ๊ะ ผิดวันอันนั้น
อาจารย์เป็นคนพูดเองนะคะ ว่าจะไปอังคารพุธพฤหัส
ใช่
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
เหรออ๋อพระเจ้าช่วยไม่ก็อด
นะคะ
<laughs> นะคะ ตกลงแล้วในเดือนมกรากลางเดือนนี้เนี่ยนะคะ ที่ตั้งแผนเอาไว้เนี่ย
สองที่
จะได้ไป
สองที่นะคะคือ
ที่แรกนี่ห้าหกคงได้ไปนะคะไม่กี่วัน
ห้าหกเขาใหญ่กับสิบเก้า
ค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คือภูเก็ตนะคะ
ค่ะ
เราก็หยิบมาสองที่
กี่ไปสองที่
ที่ที่หนึ่ง
ที่ละ
ที่หนึ่งคือเขาใหญ่ ที่ที่สองคือภูเก็ตจะได้ไปไหมหยิบมา
ค่ะ ที่ละกี่ก้อนคะ
ที่ละหนึ่งค่ะ
ที่ละหนึ่งก้อน เอาละสิ ที่ละหนึ่งก้อนนะคะ ที่ที่หนึ่งนะคะ
เขาใหญ่ที่ที่สองภูเก็ตอ่าเขาใหญ่
ที่ที่สอง ค่ะอ่าดูสิคะ ได้ดาวอะไรนะคะ
เขาใหญ่ได้เก้าเก้านะคะ
ค่ะ
เก้าเก้าเนี่ยก็ไม่แน่นะ ภูเก็ตได้ศูนย์หก ศูนย์หกเนี่ยมองว่าภูเก็ตน่าจะได้ไปนะ
ค่ะ
นะคะ แต่เขาใหญ่เนี่ยมันยังเป็นช่วงที่ไม่แน่ไม่นอน
อืม
ยังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อาจจะถึงใกล้ๆเวลาจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
กระทันหัน
กระทันหันนะคะซึ่งอาจที่จะไม่ได้ไปเขาใหญ่เกิดขึ้นได้
กระทันหัน นะคะ ค่ะ
นะคะ แต่ว่าภูเก็ตเนี่ยได้ไปค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ นัน เอ่อ ทดลองให้ดูว่าในการเรียนเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใช้กับเรื่องคำถามกับเรื่องวงจรชีวิตได้หลากหลายเลยนะอาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะได้มาดูกันละค่ะว่าจะได้ไปไม่ได้ไปนะคะนะคะ
นะคะเดี๋ยวรอดูนะคะ
การมาตรงนี้ ส่วนตรงที่ เอ่อ ด้วยวิชาเนี่ยอาจารย์ อาจารย์มีอะไรที่อยากจะ present ให้คนที่เรียนได้ประโยชน์บ้างว่าถ้าเรียนแล้วมันจะยังไงอะไรต่ออะไรค่ะ
เท่าที่ลูกศิษย์รุ่นแรกจบไปนะคะ เขาก็ไปพยากรณ์ คือเขาอยู่พัทยาด้วยปกติและโดยปกติแล้วเขาจะมีลูกค้าทั้งเป็นคนไทยและชาวต่างชาติ ทีนี้เขาจะมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศ ซึ่งจะโทรมาดูดวงจากอเมริกา คนนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เขาเป็นคนที่เห่อมาก เรียนโดมิโนไปแล้วเขาบอกว่าเขาประสบความสำเร็จมาก เขาลองเอาไปพยากรณ์ คนนั้นเขาอึ้งมากเลยค่ะว่าเจาะเขาได้ลึกมาก
อืม
นะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งเรียนแล้วเนี่ย พอระหว่างที่สอนเนี่ย มาดามก็จะนึกเลยว่าตรงนี้นะ มันจะมีการเชื่อมโยงแล้วมันจะมีดาวที่แฝง ไอ้ดาวที่แฝงเนี่ยแหละ คือบางคนเนี่ยเขาจะไม่ได้อ่านตรงนี้ แต่เราจะอ่านดาวที่แฝงแล้วจะเจาะลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกเขา ทำให้ลูกศิษย์ที่เรียนไปแล้วเนี่ย สามารถไปเจาะลึกตรงนี้ได้ แล้วเขาไปบอกต่อ คืนเดียวเขาได้รายได้ถึง หมื่นห้าพัน เพราะว่าคนโทรมาดูกับเขาเนี่ย สิบห้า คิว เขาคิดคิวละ หนึ่งพัน บาท
โอ้นะคะค่ะเท่ากับว่าได้ประโยชน์ในการที่เรียนไปแล้วใช้ประโยชน์ทันทีนะคะแล้วก็ทำให้เขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พลาดไม่ได้แล้วนะคะ กับวิชานะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าวิชาทั่วๆไปเนี่ยมันจะเกลอนะคะ
เออค่ะ
อันนี้เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะคะ ที่คุณจะได้ เอ่อความมหัศจรรย์ของโดมิโดนะคะ
ค่ะ
ที่จะเป็นเอ่อวิชาทางเลือกนะคะที่ไม่ซ้ำกับวิชาอื่นๆนะคะ
ก็ทำไมถึงตั้งมหัศจรรย์โดมิโน เพราะมันมีความมหัศจรรย์จริงๆ ณ ตอนนี้ตัวมาดามเองทำเป็น เอ่อ เป็นยูทูบเบอร์อยู่นะคะ ก็เราทำช่อง YouTube ของเราเนี่ยปกติแล้วเมื่อก่อนจะดูไพ่ดูอะไร แต่เดี๋ยวนี้มาดามใช้แต่โดมิโนดูอย่างเดียวแล้ว จนคนใน YouTube นี่แหละค่ะ ทักมาขอขอทราบค่าเรียน อยากจะมาลงเรียน
ค่ะ
อึ้งว่าโดมิโนรู้ได้ยังไง
ค่ะค่ะ
นะคะ
ค่ะต้องฝากกล่าวว่าท่านใดที่สนใจช้าไม่ได้แล้วนะคะเราเริ่มอาทิตย์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง หรือนะคะท่านใดที่สนใจก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยจะได้เตรียมการเตรียมตำรานะอาจารย์นะโอนบัญชีจองที่นั่งก่อน
ค่ะ ใช่ โอนบัญชีจองที่นั่งมาได้ที่สมาคมนี่นะคะ
นะคะ นะคะจองบัญชีที่นั่งได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะเลขที่บัญชี หนึ่งหนึ่งเก้าสอง นะคะ ห้าหนึ่งสี่สี่สามสอง นะคะ เอ่อชื่อคุณฤทธิปานพามทองหนุนหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาที่สาขาบางขุนนท์นี้ได้เลยนอกจากนี้แล้วเนี่ยทางสาขาบางขุนนท์เรายังมีวิชาที่มีครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงสอนอยู่หลากหลายวิชาที่เป็นสาขาที่นิยมอาจารย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีทุกวันนะคะเจ็ดวันนี้เราสอนมีครูทุกวันนะคะและก็ยังมีนักพยากรณ์ที่ประจำที่สาขาบางขุนนท์ท่านใดอยากตรวจชะตาว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านมีดวงจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไหมจะมีคู่รักจะมีเอ่อการงานนะคะจะมีได้ความรุ่งเรืองยังไงติดต่อมานะคะพยากรณ์ได้ที่สาขาบางขุนนท์ของเรานี้นะคะค่าพยากรณ์ถูกมากเลยนะคะแล้วก็มีอาจารย์ประจำตลอดนะคะอาจารย์
ค่ะ
ฝากสุดท้ายฝากผู้เรียนนิดนึงค่ะ
ค่ะ รีบๆลงเรียนนะคะ เพราะมาดามอาจจะเปิดสอนรับแค่ห้ารุ่นแล้วจะหยุดนะคะเพราะว่า
อ่ะหยุดหยุดไปไหน
ห้ารุ่นจะหยุดเพราะว่าเราไม่อยากให้ศาสตร์นี้เกิดมากจนเกินไป แต่ณตอนนี้บอกเลยว่ายังไม่ค่อยมีคนรู้เท่าไหร่นัก เพราะเมื่อกี้นี้ลองประชาสัมพันธ์ข้างล่างเขาบอกยังไม่รู้จักเลยนะเนี่ยศาสตร์นี้
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคนไม่รู้จักเราเลยยังไม่อยากให้เกิด
ใช่ใช่
คนที่เรียนไปก็จะมีความรู้สึกว่า เอ้ยมันเป็นศาสตร์แปลกสำหรับตัวเรานะคะ ก็จะหากินได้เยอะขึ้นง่ายขึ้น
ค่ะ
นะคะ เพราะใครสนใจก็รีบๆมาลงเรียนซะก่อนที่มาดามจะตัดสินใจปิดไม่รับคอร์สแล้วนะคะจะไปสอนอย่างอื่นแทน
ค่ะค่ะ ค่ะคือ
นะคะ
คือไม่ได้หยุดการสอนนะคะแต่วิชานี้อาจจะแบบเก็บไว้เป็นเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ไม่ได้หยุดการสอนแต่ หยุดเท่านี้ ค่ะใช่
วันนี้ก็คงจะเท่านี้เราสองคนก็คงจะขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ